นี้เลย
อุ้ยเอาไว้ในคลิป
เว้ย
มีดน่ะมันจะรีบถือทำไมมัน ไอ้นี่แล้วอ่ะ ไม่มีหมดสักทีทุเรียนเมื่อไหร่จะหมดล็อตนี้หมดยัง ฮะ อันนี้ไปเอฟมาลูกเท่าไหร่
100 กว่าบาท
โอ
อื้ มเห็นไหมทุเรียนใต้ดูดิ
เออมันลึกมากเลยอ่ะ
อืมเนาะ
เนื้อมัน
ไอของนั่นน่ะมันตื้นๆเนาะ
อันนี้มันแบบลึกเข้าไปเลยเนื้อมันเต็ม
แล้วดูเปลือกเนี่ย
เต็มแล้วก็ลึกเปลือกก็บางมากดูดิ เดี๋ยวขอดูเปลือกหน่อย
เนี่ยวันนั้นปอกไอ้ก้านยาวเนี่ย ลงไปเป็นร่องเงี้ยนะ
อันนี้หมอนทองใช่ไหม
อืมนี่หมอน ก้านยาวมีลูกเดียวนะ เลยแค่นิ้วโป้งเขี่ยนะ
หมดง่ายมาก
ก็เสร็จแล้ว
ก็เสร็จอะไรก็หลุด
ใช้คำว่าหลุดเหรอ
<laughs> ดุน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 
สี่ภู
โห แบบเน้นเน้นแน่นอะ
อืม
เนื้อลึกมาก เปลือกบางมาก
เนี่ย แข่งไว้รอกินทุเรียนใต้อยู่นะ
อ้าวไม่กินจันแล้วเหรอ ลูกนี้เหมือนจะทุเรียนอ่อนเลยเธอรู้สึกว่ามันเป็นสีแบบขาวๆแล้วก็เหลืองๆไหนลองชิมดูดิชิมดิ
ลองชิม
อันนี้ไม่หมดยังมีอีกนะเนี่ย เอ้ยยังแกะไม่หมดเลย เฮ้ยยังมีแถมให้นะเนี่ย หมดแล้วไม่มี เขาว่าอันนี้น่าจะอ่อนไหมเพราะว่าตรงนี้มันแบบเป็นขาวๆ
ตรงไหนอ่อนเนี่ย
ไม่อ่อนนะ หวานมากเลยอ่ะ หวานตัดขาหวานตัดคอ
น้องเขาใส่ยาหรือเปล่า
เขาฉีด <laughs> น้ำเชื่อมเข้าไปหรือเปล่าหวานตัดขา หวานเกินหวาน ยังกินคนเดียวเลย
เอากล่องมาใส่
เดี๋ยวเพิ่งถ่ายรูปหน่อย